ก็เลยเขาก็เลยสรุปว่ามันยังไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดกระตุ้นไปอ่ะ มันก็จะแบบได้ไข่น้อย หรือว่าถ้ากระตุ้นไปก็อาจจะแบบมันไปบังไข่อันอื่น หนูก็เลยบอกว่า งั้นแล้วที่เหลือเรายังพอมีไข่สำหรับรอบหน้าแค่ไหนคะเขาก็บอกว่าเห็นที่เห็นคร่าวๆอ่ะน่าจะสามก็น้อยอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องอาจจะต้องกระตุ้นเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่ารอบนี้ก็เลยยังไม่ได้เขาก็เลยให้ยาคุมมากิน
วิ่งห้าพันหก
หนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องแล้วงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมตอนแรกหนูบอกว่าโอเคถ้ารอบนี้ไม่ได้งั้นธรรมชาติไหมล่ะ
ธรรมชาติเนี่ย
แต่เขาบอกว่าหนูก็เลยถามอีกว่าถ้าธรรมชาติแล้วไข่มันยังมีแบบนี้อยู่อ่ะมันยากไหมเขาก็บอกว่ายาก
ไม่มันอาจจะเป็นไข่หลบอยู่
แต่ ไม่ แต่หนูว่าเสียดายว่าถ้าสมมติว่าธรรมชาติแบบเราเราทิ้งแล้วเราไม่ยอมกินยาคุมเราไม่หยุดอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วไอ้ไข่สามฟองอ่ะแทนที่มันจะได้โตมาพร้อมๆกันอ่ะเดี๋ยวมันก็จะกระยิบกระย่อยหนูก็เลยแบบงั้นก็เอายามาก็ได้ค่ะหมออะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดกินยาคุมมันช่วยให้อีกสองฟองที่มันแบบมันใหญ่แล้วกับไอ้ก้อนที่เปลือกไข่มันออกไม่หมดอ่ะมันจะได้ไปแล้วก็ตัวอื่นมันจะได้โตพร้อมๆกัน